Vlad and Niki.
ไอศครีม ไอศครีม ใครอยากกินไอศครีมบ้าง ไอศครีมของผม ไอศครีม ไอศครีม หา ไอศครีมเหรอ ฉันชอบไอศครีม สวัสดี ผมอยากได้ไอศครีม ห้าดอลลาร์ครับ ไอศครีมผมอยู่ไหน ขอโทษที วันนี้ร้อนไปหน่อย เอาเงินคืนมานะ หืม
โหโห เยี่ยมเลย หา
แม่ครับ ไอศครีมของผมละลายหมดแล้ว
ลูกต้องมีรถเข็นขายไอศกรีม
ครับ ไปซื้อกัน
สวัสดีค่ะ เราอยากได้รถเข็นขายไอศกรีม รอแป๊บนะนิกกี้
ครับ
โอ้ ว้าว ดูสินิกกี้
ว้าว รถขายไอศกรีมของผม
ฮึบ ใช่แล้ว โอ้
รถเข็นนั่นมันเล็กเกินไปสำหรับผม
อยากได้รถเข็นคันใหญ่หรอ สวัสดีค่ะ
รถเข็นคันใหญ่
เราอยากได้รถเข็นคันใหญ่ โอ้ ว้าว นิกกี้ เร็วเข้า
ไอศกรีม ไอศกรีม ใครอยากกินไอศกรีมบ้าง เฮ้ย ไอศกรีมของผม
แน่นอนค่ะ ใช่ หา นิกกี้ เกิดอะไรขึ้น
รถเข็นของผมพังแล้ว
ไม่ต้องห่วง เราจะสั่งคันใหม่กันนะ สวัสดีค่ะ เราอยากได้รถเข็นไอศครีมคันใหม่ โอ้ เร็วเข้านิกกี้
ว้าว
ว้าว รถเข็นของจริง โอ้ อะไรอยู่ข้างในนะ โอ้
ว้า
ว้าว
ว เร็วเข้า บายบาย
บ๊ายบาย
เย้ ไอศครีมสำหรับขาย ขายไอศครีมครับ ขายไอศครีม ไอศครีม ผมชอบไอศครีม เจ๋ง ว้าว นี่รถของผมนะ นี่รถของพี่ ของผม ของพี่
ของผม
ของพี่
ของผม
นิกกี้มาขายไอศครีมด้วยกันเถอะ ได้ พร้อมไหมพร้อม ขายไอศครีมครับ ขายไอศครีม
ไอศครีมเหรอ โอ้ ขอบคุณนะ วู้ไอศครีม ขอบคุณสำหรับไอศครีมค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย